สวัสดีครับก็และนี่ก็คือรายการ SVKTS นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Swallow King นะ และเกมที่ท่านกำลังรับชมนี่ก็คือ Pixel Hunter นะฮะ เป็นเกมใน Steam นะฮะ อันนี้ก็มี3ด่านให้ผมเล่นนะครับ ผมก็จะเล่นด่าน1ก่อนนะฮะ มา ก็ เริ่มมาก็จะมีปืนอย่างนี้นะครับ แล้วให้เรายิงไปเรื่อยๆนะครับ การยิงก็กดปุ่มชิปนะครับ ปุ่มชิปยิงได้2ข้างนะครับ แล้วก็กระโดดนะครับ แค่นี้แหละครับ มา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันนะครับ ก็อาจจะมี SPF ขึ้นมาบนหัวนะครับ อาจจะกวนใจนิดหน่อยครับ แต่ก็ขออภัยด้วยนะ โดด โอ้แหลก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 โอ้ย เกือบตายแล้วกูเกือบตาย แหลกที่อะไรวะ นะครับ ถ้าโดนแล้ว มันจะมีหมวก กับผมแล้วก็หัวกับผม หมวกกับผมนะครับที่หายนะครับ พยายามอย่า โอ้ยแหลกแหลกอะไรวะแหลกอะไรวะเฮ้ย เนี่ยครับ หัวจะหายครับ ยิงแล้วก็จะได้มานะครับ มึงก็ยิงกูจังวะ โอเคนะฮะ เลเวลแรกผ่านไป นะ ไม่มันแหลกวะ โอเค เอ้ย เอ้ย ทำไมสั่นวะ โอ้ยเฮียแม่ง ทำไมแม่งกากขนาดนี้วะ โอ้ยจะตายแล้ววะ เอ้ย ไอ้สัส โอ้ย โอเค เสียสละนิดหน่อย เอ้ยอย่า อุ้ย เอามันเป็น อุ้ยยา อุ้ยโอเคได้ชีวิตต่อมาอีกหนึ่งชีวิตแล้ว อุ้ยโดน อุ้ย กูไม่เสี่ยงละกูไม่เสี่ยงละกูไปละ เนี่ยแม่งสั่น ทำไมมันสั่นวะ โอเคได้หัวคืนมาแล้วฮะ เอ้า <laughs> ทำไม นกมันชนบล็อกอิดแล้วแม่ง What the fuck What the fuck โอ้โห เยี่ยมโอ้โหแม่งสองอัน โอเคพลังชีวิตกลับมาเต็ม ทำไมมันแหลกๆวะ รู้สึกว่าจะมีด่านละ3 stage นะ ฮึบ ฮึบ อุ้ย สามารถยิงรัวอย่างนี้ได้นะยิงรัวอุ้ยเกือบทัน เอ้ย เอ้ากูเจ๊ แหลกหาอะไรวะ ใครใช้ให้แหลกวะ เอ้ยเลื่อนขึ้นไปเว้ยเลื่อนขึ้นไป อ้าวแหลกอีกละ อ่ะแหลกให้พอแหลกให้พอก่อนแล้ว ครับผม อ่ะ ดอก reset ทีแม่งเสีย100 กว่าเนื้อ โอ้ จะแหลกหามะเขืออะไรครับเนี่ย อ่ะแหลกอีกละ โอ้ ต้องเร็วขึ้นไปนะครับ อะไรวะ โอ้ยแหลกอีกแล้ว ทำไมมันแหลกวะ โอ้ย โอ้ เดี๋ยวนะครับเราต้องโชว์สปิริตนะฮะ <laughs> นกแม่งทะลุบล็อกมา โอ้โห ต้องมีสปิริตนะครับในการเล่น ฟวย เฮ้ยเนื้อโอ้เนื้อ หายแหลกได้ยังเนี่ย หายแหลกได้หรือยัง โอ้ ตรงนี้แม่งเสือกแหลกวะ อีกนิดเดียวเอ้ยถึงแล้วเว้ย อันนี้ครับบอส Yes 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 ได้แล้วเว้ย แหลกอีก ครับ อาวุธที่เราได้นะครับ จะมีอันนี้นะครับ เป็น3อันนี้นะครับ ก็ผมเล่นมาก่อนละนะครับ ที่จริงมันให้อันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้ผมก็มาลองเล่นดูเฉยๆนะครับ ก็ เพิ่งลง Windows ใหม่ใช่ไหมแหลกชิบหายเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ <laughs> ลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่เกมหน้านะครับ ครับ วันนี้สวัสดีครับ